สวัสดีครับ วันนี้นะครับกันจะพามารับชมรถรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า S สีบรอนซ์เงินนะครับ รุ่นนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในคลิปกันเลยครับ คันนี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบสองชั้นสีทูโทนนะครับ สีดำตัดด้วยสีเทาดำนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนครับผม รุ่นนี้ตำแหน่งของไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกนะครับ จะยังไม่มีมานะครับในรุ่นนี้ สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าได้เลือกสเปคแม็กนะครับ เป็นแม็กลายเวลนะครับ พร้อมน็อตล้อ ดุมล้อ แล้วก็ก้านเบรกสีแดงนะครับ คันนี้ลูกค้าได้มีการติดตั้ง Guns Asada เพิ่มเติมด้วยนะครับ ในเกรด S นะครับ รุ่นนี้กันชนท้ายจะยังไม่มีมานะครับ ส่วนเบ้ามือเปิดประตูฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีดำครับ คันนี้นะครับ ก็ได้มีการติดตั้งกระบะไลเนอร์เพิ่มเติมนะครับ ในด้านของไฟท้ายนะครับ ก็จะมีการรมดำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นนะครับผม คันนี้นะครับ ลูกค้าได้มีการเลือกอัปเกรดรีโมทเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกับตัวเกรด แอล ดี เอ เลย ในส่วนของเกียร์นะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลหกสปีดนะครับ ระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์แมนนวลนะครับ พร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรุ่นนี้ก็จะใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ